วันนี้ผมจะมาเล่นเกม roblox กับคุณเจเหม่งกันนะครับไหนครับเจเหม่งแนะนำตัวหน่อยครับ
โอเคค่ะจะชื่อเจนค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกันครับคุณเจเหม่งกันแล้วครับคุณเจเหม่ง
โอเคโอเค
เจเหม่งพูดดังๆหน่อยได้ไหม พูดดังๆหน่อย
ได้ ใครเป็นไข่ในทีนี้
อ๋อให้เหม่ง มาครับผมเราไปกันดีกว่านะครับผม ไป ว่าไงคุณเจเหม่งคุณเจเหม่งเป็นไข่จิ๋วจิ๋วเหรอ
ใช่ค่ะระวังนะคะ
โอเคครับผม
อุ้ยเกือบตก
<laughs> คุณเจเหม่งไม่ต้องกลัวหรอกครับผมฝึกฝนมาอย่างดีครับผมฝึกฝนมาอย่างดี
ฝึกฝนมาอย่างดีแล้วไอ้เดี๋ยวก็ตกละ
<laughs>
เอาต้องรอให้มันเต็มก่อนนะอย่าเบื่อปลานะ
ได้ได้ได้
ให้มันเต็มก่อนค่อยออก
ได้ได้
โอเคไปแล้วออกได้ ไปไปไป เอาทำดีๆ
ได้ได้ โอเค
ใช่ พ่อข้าชื่อฟานิ ตัวข้าชื่อมาลี
ไข่ของข้าจงมาอยู่ในจานของข้าซะ
มาแล้วครับพ่อ
มาเร็วลูกโอเคดีมากไปไปไป
ค่อยๆครับพ่อ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ยทำดีเอามาติดต่อทำดี
เออ โอเคโอเค อุ้ยไข่ลูกพ่อไข่ลูกพ่อใจเย็น <laughs> ไปปู อ๋ออันนี้คืออ๋อเหมือนเดิม ไป ลูกพ่อเอ้ยลูกพ่อเดี๋ยวพ่อมารับนะ
โอเคครับไปไม่ได้ครับพ่อเฮลมี
โอเค เอออันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหนเอาไม่ให้พี่อ่านด้วย
เออว่ะมันคืออะไร
อ๋อต้องไปทางนู้นต้องกระโดดปะ อ๋อเอาต้องไปทางนู้นปะ
คุณจะเหม่งมาเร็ว มันคืออะไรวะ
ไม่รู้ละเอาต้องกระโดดปะ เอาต้องขึ้นมาขึ้นมา
โอเคขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมา เรียนด้วยกระโดดตามไปนั่นไป
อ๋ออย่างนั้นเอ้ย ไอหญิง ได้
ไปด้วยดิ ไปไม่ได้อ่ะ เราคุมไข่
ต้องไปยังไงอะต้องไปยังไง
คือกำลังชอบคุมไข่
อ๋อ จะบอกนะว่า
ไม่ไงอ๋อได้ไง
อ๋อ โอเค
ถ้าไข่ไป
<laughs> อะไรวะ
เอาไป
มันตกแม่ง คืออะไรอะ ต้องรอ
โอ้โหแมง
โอ้ย ทำไมร้อนจะทำไงอะ ว่าอะไรจะมาเนี่ย ทรู
เวลา
มันได้มันนอนมันรอนานจังเลยวะ ไอ้มันได้เป็น
บอกว่าบั๊ก
บักเอือ
อ๋อพี่เด็กต้องอยู่ในบนนี้ก่อนถึงมันจะลงมาได้
ใช
แต่พี่เด็กมานี่แล้วอ้อนยังไม่มาเลยอ้อนไปตก
่ เออ มาเลยคุณเจ๊เหม่ง
มาตามเจ๊เบ่งถือไข่
เออ คุณเจ๊เหม่งไม่คิดจะพูดเลยเหรอ
โอเคตามเจ๊เบ่งถือไข่นะครับ
โอเคครับ
ไปกันนะครับ
โอเคครับผม
ตอนนี้เราก็ได้ที่นะครับเราก็จะบังคับไข่นะครับฉันจะเอาไข่ไปส่งถึงบ้านกับดัน
ครับ ครับผมเมื่อ
เกือบมีเจ็บตายแล้วครับ
ครับ โอ้
เจ๊เบ่งฝึกมานานแล้วไม่ต้องกลัวว่าเจ๊เบ่งจะพาตาย
โอ้โห
ตายอยู่แล้วทุกวัน
โอ้โหคุณเจ๊เหม่ง แม่ไม่คิดไปเลยเว้ย
หาเก็บของ มารอเลย
เมียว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  อุ้ย
เอา อย่าเพื่ออันนี้เอาต้องให้เพื่อนมาก่อนนะอ้อย ว่าไอ้คนนี้มันรอรับไข่อยู่แต่ถ้า
อืม อ้าว
ไข่มันตาย
ไม่รู้เหมือนกัน มาไข่ลอยขึ้นมาแล้วจ้า มาแล้วครับผม
โอเคจ้ะไปกันเลยจ้ะ
ครับผมไปกัน ว้าว
อุ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ครับผมเฮ้ย ตรงนี้อีกแล้ว กระโดดครับผมกระโดด ตูม แล้วก็ไปส่งถึงที่ครับ เย้กิ้ง
<laughs>
<laughs> ไป เอก เอกละเอกละ
อ๋อเอาต้องกิ้งไปทางไอ้ปูนสีแดงๆเขียวอะไร
อืมใช่ แล้วไปไหน
ยังไงมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตกอุ้ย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 จะตกแล้วโอ้โห
โอเค
จะตกแล้วอ่ะไปดูไปดูอ๋อเดี๋ยวเพิ่งไหลมานะ
ได้ได้ได้
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งไหลมาเดี๋ยวเพิ่งไหลมา
เฮ้ย
ไหลได้ไหลได้
โอเค
อ๋อช่วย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 อ๋อช่วยก่อน
ไม่ชิปล็อกดิชิปล็อกชิปล็อก
มาพี่อ๋อ
ไม่หันไปตรงนี้เออ หันอ่ะอ้าวอะไรวะเนี่ย เออแหละ พี่เมย์พี่จะเอียงจานทำไมวะ ไม่ตามมั่งเลยตามมั่ง
จริงหรือไม่ฮะที่คุณสองคนนั้นเคย
อ่ะเหม่งอ่ะอย่างนี้เฮ้ยไม่ใช่ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเป็นคนยกไข่บ้างนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
เราจะเล่นจนกว่าเราจะผ่านนะครับ
ครับผม เย่ ปึ๋ง ปึ๋ง ดึม เฮ้ยใครอุ้ยเกือบ ผมฝึกฝนมาอย่างดี
ไม่ได้เกือบแล้วไปแล้วเหรอ
ใช่
เอาดีๆเอาดีๆ
ไป
อ้าว
อ้าว
อ้าวทำไรเนี่ย
พี่เม่งไงพี่เม่งทำอะไร
ถ้าโดนน้ำหกจะตัดขาทิ้ง
เดี๋ยว
มาตามที่เลย
พี่เม่ง
เอาไม่ไงทำอะไร
พี่เม่งอะทำอะไรพี่เม่งอะกิ้งกิ้งเองอ้อนอ้าวเฮ้ย อ่ะให้เม่ง ตายให้เม่งมากกว่านี้ดิ อะไรเนี่ย
โอ้
พี่เม่งดูไอ้หญิงดิน่ารำคาญว่ะ
อุ้ยออกเลยเนี่ย
เอ้ยพี่เอ้ย เอ้ยมันเป็นอะไรกันนักหนาวะ อ้าว
ไม่เป็นโอ้โห
โทร
เข้าดิ
ได้
เอามีคนเข้าแล้วเนี่ย
โอ้ย
เข้าดิเข้าดิ
ได้เอ้ยเข้าไม่ได้โอเคเข้าได้แล้ว
สวัสดีครับวันนี้เจ๊เบกก็จะมาถือไข่กันนะครับ
ครับผมไปกันครับ ไปเลยครับ
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยเจนพี่ใจเย็นใจเย็นคุณเจเหม่งใจเย็น
อย่าไปเกรงกลัวนะครับ เพราะผมฝึกไว้อย่างดีครับไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ
โอ้โห ฝึกตายมั้ง
นะครับ ฝึกมาอย่างดีครับ
ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับผมฝึกมาอย่างดีครับผมบอกเลยว่าผมฝึกมาอย่างดี
ฝึ กมาอย่างดีจริงปะ <laughs> ทำอะไรอ่ะพี่จิเม่ง
ฝึกมาอย่างดีครับฝึกตายครับ
ฝึกมาอย่างดีอะไรครับ
ฝึกตายครับ
โอ้โหฝึกตายทำไมไม่ฝึกรอดวะ
ผมฝึกตายครับ
โอ้ไปเลยไปเลย
มาต่อไปก็ตามเจ๊เบกบังคับอีกแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
ตามคำบังคับครับ
จะ คุณเจออน
มันมีการประกาศจับนะครับ
ครับ
แต่น้อยคนนี้มันต้องโปรแน่ๆ
คนไหน
ไหนเบคอนคนเนี้ยมันต้องโปรนี่คือชื่อผิดนะโอ
จริงเหรอ
ชื่ออโป
เออวะ
ไปเดี๋ยวครับ
ครับผมไปกันวิววิว ฟีทุ่ม โอ้ยใครวะ ตาย นี่แม่งไอหญิงแม่งหล่น
ทำไมต้องแหกปาก
ครับ แต่เอ้ยไม่ใช่ แม่งเมื่อกี้ไอหญิงแม่งหล่นลงมาย่ำกระหม่อมอ้น <laughs> มันหล่นลงมาย่ำกระหม่อมอ้นตายเลย
เอาเข้ามาเลย
โอเคไหน ไอ้แม่เมื่อกี้ไอหญิงแม่งย่ำกระหม่อมอ้นตายเลย เนื้อไข่แตกเออ
ไปเลยครับคุณเจ
คุณเจแม่ง
ครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมา พาเจ๊อ้อนไปส่งให้บ้านกำนันนะครับ
ครับทุกคนครับถ้าเกิด ไม่จบถ้าเกิด เรายังไม่จบเกมนี้นะเราจะไม่ปิดคลิปนะครับผมอ่ะ <laughs> คุณเจ๊แม่งเป็นอะไรครับคุณเจ๊แม่ง
พอดีผมเบาครับเบา
อ๋อโอเคครับ
เลยไข่เลยตกครับ ไข่มันไม่อยากอยู่กับผมอะครับ
อ๋อ อะไรครับคุณมั่ววะเนี่ยคุณมั่วเปล่า
มานี่ดิครับ
มาละ คุณเจ๊แม่งเป็นเกย์ป่ะครับ
ครับ
โอเคครับไปกันดีกว่า บึ้นตูมตูม หยอตูม ตูมตูม ตูมตูมไปคันไปครับคุณเจ๊เหม่ง
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
โอเคไปเลยโอ้โหแล้วเครื่องมาแล้ว
คุณอ้อนพี่เบกดูแล้ว
พี่อะไรอ่ะ
ก็อ้อนเอาพี่เบกไปไว้ตรงริมลิฟต์อะ
อ๋อ
มันไปปุ๊บก็ไปริม
อ๋อโอเคเข้าใจมากเข้าใจแล้วขอโทษนะขอโทษ
มาตามเจ๊เบกบังคับนะครับ
ครับผม ถ้าเกิด ไม่ผ่านเกมนี้เดี๋ยว ผมจะไม่ปิดคลิปครับผม
ไม่ปิดคลิปครับ
แต่ถ้าเกิดผ่านเล่นผ่านมาเลยเดี๋ยวผมจะปิดคลิปครับผม
ดูกันแบบยาวๆครับผม
ครับผม คุณเจ๊เหม่งทำดีๆนะผมไม่อยากไอ้นี่
ก็เลยทำให้คนเจเบหัวหักครับ
โอ้โหย บายครับ บิวโต
โอ้เกือบตุยแล้วครับ
<laughs> เศษไข่เปื่อยวะเนี่ย
พี่
อ้า
อย่าเสียดาย
เดี๋ยวกูจะเอาสมุดเนี่ยตบปากเนี่ย
เอ้ย
ว่ายน้ำเหรอพี่ มาต้องไปตามเจ๊เบกบังคับ
พี่เหม่ง มีคนบักด้วย
ต้องไปตามเจ๊เบกบังคับนะครับ
ไม่เอาครับไม่เอาครับผมตาผมตาผมตาผม คุณเจ๊เหม่ง
ไปเลยครับพี่
คุณเจ๊เหม่งคุณทำผมตายครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็คุณทำผมโยกตาย
ไหนไปคุณก็ทำผมไป
คุณเจ๊เหม่ง reset ใช่ไหม ทุกคนครับคุณเจ๊เหม่ง reset ครับผม
เอาพี่ยังไม่ได้คิดเลย
เอาใหม่ดิเมื่อกี้อันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ครับพี่ตายแล้วพี่อ่ะ
ไม่เอา
ออกเอาผมออกไป
ก็คุณทำอะไรคุณ reset หรือเปล่า
ผมไม่ได้ reset
แล้วทำไมตอนเริ่มเกมพวกผมตายเลย
เอาก็อ้อนกระโดดไงถ้ามันเริ่มกินแล้วมันต้องกระโดดปะ
เฮ้ยใครว่า
ไม่ใช่พี่เบกอะ
ไม่แม่งมันเป็นเพราะเพื่อนอะ
เออเริ่มแบบตามพี่เบกละ
เพื่อนแม่งว้ามาโดนอ้นตาย
มันคืออุบัติเหตุแต่ว่าเราต้องรับ
ไข่ไม่ตกโลกแต่ตกพื้นตาย
เอาเร็วๆพี่แบบ
นี่
เฮ้ยเข้าแล้วพี่
นี่ อะไร
ไปดู นี่นะครับต้องกำลังจะบังคับเจ๊อ้อนไปส่งให้ลุงกำนันนะครับ นี่เขาก็จะพาเจ๊อ้อนไปส่งให้ลุงกำนันแล้วครับเพราะ
ครับ วายสมน้ำหน้าไอ้ชาย
เราไม่อยากเลี้ยงเจ๊อ้อนแล้วครับเพราะเจ๊อ้อนมันกินเก่งเกินไปอะครับ
เก่งอะไรครับ
เพราะเจ๊อ้อนกินเก่งเกินไปแล้วก็เลยไม่อยากรับเจ๊อ้อนแล้วนะครับ
โอ้อะไรวะพูดเป็นเรื่อย อะ ทำไมเป็นที่เหม่งทำไมเอาไม่เด้งวะ
ก็พี่เบงบอกว่าพี่เบงต้องเอาไว้ตรงกลางเลยเอาอย่าเพิ่งมานะอันนี้เอามาก่อนปะเนี่ย
เอามาก่อนเอามาก่อน
เอามันมีสองอันเลยอะอ้อย
ไม่เหม่งอ่ะอ้าวเอ้ยใครตายวะเมื่อกี้ไม่ใช่อ้อนนะเว้ย
จะตายเอาอย่าเพิ่งมาพี่ไปเอามา
ไม่ที่เหม่งอ้อนเมื่อกี้ใครตายไม่รู้ต่อหน้าอ้อนเลย
เอาไปเลย
อ้อนอยู่ข้างล่าง รอก่อนรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับผม
จัดจ้าลูก
ครับผมพร้อม
พร้อมตาย
<laughs> มี คอหักเลย
พร้อมตายเลยจ้ะลูก
ครับ ให้เมงเดินเดินอีกสองรอบ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดคลิปไปนะ โอเคครับผมมาเล่นกันดีกว่านะครับเฮ้ยมีน้ำพุไข่ด้วย
นะครับ
เต็มไปด้วยไข่ มาครับตามผมมั่ง โดเรมอนมอนมอนโดเรมี่มี่มี่ทิซุกะโนบิตะใครชนะได้เป็นใจแอน
ไปเลยครับ
ครับผมไปต่อ ปีอุ้ยอุ้ยไข่เกือบตก เบี้ยว
อ้อนอย่าลืมเอาไข่ไว้ตรงกลาง
ได้
อ้อนอันนี้มันไข่ไว้เกิดเลย ไปเลยไปเลยอ้อนรีบไปเลยพี่เด็กไปดูแล้ว
ได้ ปึ๊บเร็ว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  อะไรเมง
ว่าอ้อนเราไม่วันละ
อะไร ตกใจอะไร อ๋อ ไม่อ้อมมันรับอยู่แล้วไป ได้ เอาจริง
ๆ เอาทำพับไปดิเอาเดี๋ยวไปดิ อย่าทำพี่เด็ก
ไป
อ้อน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 ไปรอ
เอ้าอ๋อทำไมต้องชาร์จ เอ้าไข่ไม่กิ้งตกตายโอ้ พี่ไม่ทำอะไร พี่เม่งเดี๋ยวทำไมไข่มันกระเด็นไปไกลขนาดนั้นปะ พี่เม่งเมื่อกี้ทำไมไข่มันกระเด็นไปขนาดนั้น พี่เม่งทำบ่เนี่ย พี่เม่งทำอะไร
ก็เลยกำลังชาร์จอยู่แล้วแบบมันวิ่งไป
วิ่งจนพี่เม่งออกจากรางเลย พี่เม่งพี่เม่งวิ่งแรงจนหลุดออกจากรางเลย อ้าว พี่เหม่งหน้าซุปไข่เลย มาเหม่งอีกรอบหนึ่งมาขออ้อนมั่ง เขาแบบจริงๆจังๆได้ไหมจริงๆจัง
อันนี้ตาสุดท้ายแล้ว
ๆตอนสุดท้าย ใช่ใช่
เอา ไปเดี๋ยวก่อน ได้
ไปกันครับลูกไปกันลูกพ่อ
อันต้องบอกว่าเดี๋ยวเอาไข่ไปส่งพี่กับน้อง
เดี๋ยวผมเอาไข่ไปส่งที่ลุงข้างบ้านนะครับผมนี่แน่ <laughs> ลุงข้างบ้านเขาสั่งไข่ได้ฟองเดียวเองอะ
คือผมเดินทางมาไกลเหลือไข่แค่ฟองเดียว
ใช่เพราะผมทำไข่แตกไปแล้วหลายฟองจนเหลือฟองเดียว ไปครับ รอกันครับคุณรอกันครับ ไปแล้วฟุบ
ไปแล้วครับ
มาเร็ว มาเร็วไข่เดี๋ยวฉันจะเอานายไปส่งถึงบ้านนะ ปิว
เอาตุย
ดีมากมา
เอา
อะไร
เกือบตกแล้ว
เออมาเอาจริงๆละ ตู้
ตุยนี่ไงที่เราตาย
ใช่
เฮ้ยอ้อนมาตก
หาตกอ่ะไม่ตก
เอาไม่ตก ตกใจด้วยว่าตกแล้ว
อืม
ขึ้นได้แล้ว
อ่าฮะ มารอไอแผ่นนี้ รอก่อน
เอาออกจากไข่ไม่ได้ อุ้ยออกจากไข่ไม่ได้
เอ้า
อุ้ยไข่พาไปแล้วอุ้ยเกือบตก
<laughs>
มันไม่มีประตูปิดตรงเนี้ย
ใช่ เมงรอก่อน
อ๋อไอ้เจ้าทำไมจ้าไข่ตก
ไปครับทุกคนท่านผู้ชมครับปิดคลิปเลยครับมาคุณเจ๊เหม่งมาเลยคุณเจ๊เหม่งคุณเจ๊เหม่ง
นะครับฝากคนที่มาดูนะคะฝากกดไลค์กดติดตามสู่4 ล้านไปกัน
ครับผมไปกันนะคะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย